สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการ เผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ แล้วก็นำมา ให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอรุ่น ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ เป็น เนื้อทองแดงซาตินนะครับ ที่จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ องค์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น รุ่นที่มีความสวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับ และก็ เจตนาผู้สร้างก็ เป็นบุญนะครับ สำหรับรุ่นนี้ นะครับ วันนี้มีโอกาสนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน เช่นเคยนะครับ ในรุ่นยิ่งมียิ่งรวย เนื้อทองแดงซาติน นะครับนำมาให้ทุกท่านได้ ดูแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดนะครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ สำหรับรุ่นนี้และก็ผู้สร้างมี เจตนาที่บริสุทธิ์นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ ผู้ที่จัดสร้างนะครับก็ได้ถวาย ปัจจัยนะครับ ก่อนที่จะสร้างเหรียญรุ่นนี้ถึง เจ็ดล้านบาทนะครับ โดยที่ยังไม่ทราบว่า จะ ให้เช่าบูชาในวัตถุมงคลรุ่นนี้จะได้ เงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผู้สร้างก็ยัง ทำบุญ ไปก่อนเลยนะครับ ก็คือ เจ็ดล้านบาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ผู้สร้างนะครับใน ครั้งนี้ด้วยนะครับ และก็ รุ่นนี้นะครับก็มี ความสวยงามนะครับ คมชัด ถือว่าเป็น รุ่นที่ดีรุ่นหนึ่งของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ ช่องของเราได้มีโอกาส นำมา ให้ทุกท่านได้รับชมแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบตัดนะครับ ก็เป็น เช่นเคยเหมือนกับทุกๆคลิปนะครับ ที่เราได้ ลงเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเนื้อหนึ่งนะครับ ที่ทางช่องของเราได้ นำมาให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อเป็นความรู้ในอนาคตนะครับ เพื่อ มีการทำลอกเลียนแบบนะครับ ท่านก็จะเห็น ตัวอย่างที่เป็นเหรียญแท้ๆที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดู รายละเอียดแต่ละจุดนะครับ เพื่อ ประโยชน์นะครับในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าลูกหลานอยากจะ ศึกษาสะสมใน วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับช่องของเราก็พยายามที่จะรวบรวม หลายๆรุ่นนะครับที่ นำมาเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรานำมา ให้ทุกท่านได้รับชม นะครับนี่ก็เป็นขอบตัดของรุ่นยิ่งมียิ่งรวย เนื้อทองแดงซาตินนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ องค์เท่านั้น นะครับ นะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ โทรกันเข้ามาหรือว่าทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับใน เบอร์โทรเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับอยากจะมีรุ่นนี้ไว้ บูชานะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ ทุกท่านชอบใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับพวกเราก็จะ นำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ